เหรียญหลวงพ่ออยู่ วัดบางน้อย จังหวัดสมุทรสงคราม ทั้งสองเหรียญนะครับ ก็จะมีเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อย เนื้อทองแดง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กับเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หายากทั้งสองปีเลยนะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดงเหรียญนี้สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ ส่วนมากที่เจอเนี่ยก็จะสึกๆ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธาหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยก็ตามเก็บสะสมบูชากันเยอะนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่หลังหลวงพ่อแจ่มนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชุบนิกเกิลนะครับ โดยที่นิกเกิลเหรียญนี้นะครับก็ยังเต็มๆอยู่นะครับ ดูผิวนะครับ ด้านหลังหลวงพ่อแจ่มนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองเหรียญนี้เปิดให้บูชา สามร้อยห้าสิบ บาทถ้วน ราคานี้รวมส่งให้นะครับ ก็จะคิดตกเฉลี่ยองค์ละแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ กับพระเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยที่อายุการสร้างก็ประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ไม่แพง แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเพิ่มด้วยนะครับ เหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยเนี่ยหลายๆรุ่นหลายๆปีเนี่ยหายากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธาหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยเนี่ยตามเก็บสะสมบูชากันเยอะ ซึ่งเหรียญทั้งสองปีคู่นี้นะครับก็เปิดให้บูชา สามร้อยห้าสิบ บาทถ้วน